เศรษฐี มาดูเศรษฐีเขาเล่นค่ะทุกคน เศรษฐีเล่นคนเดียววันนี้ ปกติพี่มั่งมีจะเล่นเป็นเพื่อน วันนี้เล่นคนเดียวเหรอลูก เล่นคนเดียวเหรอลูก ปกติพี่มั่งมีจะมาเล่นเป็นเพื่อนน้องตลอดเลยเขาเล่นรู้ใจกัน ส่วนน้ำโชคเขาไม่ค่อยเล่นด้วยเท่าไหร่ค่ะเพราะแบบ เขาไม่ค่อยสนิทกันสนิทกับพี่เขา พี่มั่งมี เขารู้ใจกันเวลาเขาเล่นกันแล้วเขาจะเล่นแบบ พอหอมปากหอมคอ ไม่เล่นแรงส่วนร่ำรวยจะเล่นแรง มั่งมีเขาจะเล่นเบาๆเล่นกับน้องเขา หยอกน้องเขา หยอกไหมลูก หนูเล่นเลยนะลูกนะเล่นเลยลูกอยู่กับแม่นี่แหละ โอเค สนุกไหมลูก จี้ เล่นเลยค่ะ เดี๋ยว น้ำโชคเล่นกับ พี่เศรษฐีสิคะ เศรษฐีกับน้ำโชคไม่รู้ใครเป็นพี่กัน แต่เศรษฐีจะตัวเล็กก็เลยจะให้เป็นน้อง <laughs> ใช่ไหม หรือว่าจะเป็นพี่ น้ำโชคเป็นพี่ดีกว่าเนาะ <laughs> เล่นกับพี่เศรษฐีไหมหรือว่ายังไง น้ำโชคเป็นน้องดีกว่าเอาเข้ามาทีหลัง ไปเล่นกับพี่สิลูก น้ำโชคเขาก็สนิทกับมั่งมีเหมือนกันนะคะทุกคน สองคนเขาจะสนิทกันเหมือนกัน เพราะว่ามั่งมีเขาเป็นแบบว่า น่ารักเขาจะไม่ค่อยดื้อ เศรษฐี ทีลูก ส่วนร่ำรวยเขาก็ไปเลาะตามสไตล์ของเขาค่ะด้านหลังมั่งด้านข้างมั่งบ้านคุณอามั่ง เขาซนตามวัยเขา ทุกคนมาแล้วพูดถึงก็มาแล้วดูร่ำรวยมาแล้วเหรอลูกมาแล้วไปเล่นคนเดียวเหรอไม่มีพี่มั่งมี ปกติเขาก็จะเล่นกับพี่มั่งมีนะร่ำรวยเพราะว่าเขาเป็นตัวผู้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็หยอกน้องเศรษฐีไปเลยนะลูกนะ เล่นกับน้องไป ดูแลน้องนะลูกเด้อ ดูแลแทนพี่มั่งมีนะ ร่ำรวยดูแลน้องนะลูก ดูแลน้องนะครับดูแลน้องนะลูกนะไหนแม่ดูชี้หนูดูแลน้องนะลูกเล่นกับน้องเศรษฐีนะดูแลน้องนะ จ้าเอ๋ดูถ่ายไม่ได้ เหงาไหมลูกเหงาไหม คิดถึงพี่มั่งมีไหม พี่มั่งมีไปเป็นเทวดาบนสวรรค์แล้วพี่มั่งมีเป็นเทวดาบนสวรรค์แล้ว นี่ช่วงเที่ยงนะคะทุกคนน้องๆทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ก็จะปล่อยน้องเล่นตามปกติ <laughs> พี่ร่ำรวยแกล้งน้อง น้องเศรษฐีวิ่งหนีแล้ว พี่ร่ำรวยเล่นแรงไงน้องไม่ชอบไงลูกหนูเล่นแรงเกิน ห้ามออกไปถนนนะ ดูเขาออกไปอีกละ ดูค่ะทุกคน ดูรถด้วยนะลูกนะ ลงมาครับโอเคไม่ต้องออกไปนะลูกโอเคเก่งจังเลยว้ายดีจังเลยลูกไม่ต้องออกไปถนนหรอก ถนนมันรถเยอะเดี๋ยวรถผ่านมาวิ่งผ่านไปผ่านมาอันตรายนะลูกเนาะ ทำอะไรอะ ทำอะไร อะทำอะไรไม่เอาค่ะเอากินน้ำอย่างเงี้ยกิน ตลอดเลย ดูออกไปจนได้ทุกคน ความซนความดื้อ <laughs> ดูคนสวยดีกว่าคนสวยแต่งตัวเหรอคะโอเค แต่งเลยค่ะลูกแต่งเลย แต่งเลยค่ะลูก เล่นจังหน่อยค่อยเข้าบ้านนะลูกเนาะ เข้าไปนอนนะลูกเนาะ รักหนูจังเลยทุกคนดู เศรษฐีพี่มั่งมีเศรษฐีเดี๋ยวลูกเนาะ เล่นเลยเล่นเลย อ่ะเล่นเลยค่ะ โอ้ยทำอะไรอ้อนจังเลยนะคะลูกค่ะอ้อนจังเลยนะคะลูก อ้อนจังเลยนะคะ อ้อนจังเลยขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ เหงาไหมลูก เหงาไหมคะ ง่วงนอนหรือยัง ง่วงหรือยัง <laughs> อาเชียทีง่วงหรือยังดู ร่ำรวย ดูค่ะทุกคน ดูร่ำรวย โอเคเขาก็ยังอยู่ข้างถนนอยู่เนาะ เอ้า หลง ไม่ใช่ร่ำรวยอยู่นี่นี่ว่า <laughs> แม่คิดว่าร่ำรวย ใครอ่ะลูก แมวใครอ่ะตรงนั้นอ่ะ สงสัยแมวบ้านพี่นาฏมั้งคะอยู่ตรงนั้น ร่ำรวย ดูร่ำรวยวิ่งไป อ๋อแมว ลูกมาเร็วกลับมา โอเคอย่าแกล้งกันค่ะ ร่ำรวยมาเร็วๆเข้ามาลูก ร่ำรวยเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาโอเคร่ำรวยมาโอเคเขารู้ความอยู่ค่ะทุกคน เข้ามาลูกเข้ามาโอเคอย่าไปแกล้งน้องเขาเด้อ